เดียว ดุด ชนเชียวเดียว ชะ ขบวนแห่ ชะ กระบวนแปร แต่ วิ ไล
ลงยัง
ให้ รวม สมัย เคลื่อน ชะ สีพัน ดอนชะ มา
เอามาลอยข้างหน้าเนี่ยเดี๋ยวจับให้
นคร แห่ ส่ง กระแส อุ้ม พระ ดำชน ให้ องค์พระเป็น ที่ ยึด เหนี่ยว ดุดให้ เสียงเอชะ ขบวนแห่ ชะ กระบวนแปร แต่ วิรวม
กล้องตัวไหน
สมัย เพื่อนปลาไพร ใจ กระ วิน
กุญชรวารี เป็นสัตว์ในป่าหิมพานต์มีหัวเป็นช้างคอเป็นม้าตัวและหางเป็นปลา ครีบเป็นนก เป็นสัตว์ใหญ่ทรงพลัง ว่ายน้ำดำน้ำได้อย่างคล่องแคล่วว่องเรือที่ร่วมในขบวน เรือกุญชรวารีเรืออัญเชิญองค์พระพุทธมหาธรรมราชากำลัง
อาเมน เทพยเจ้าอยู่ในกามภพข้าอนันจังหวัดวงเจ ธรรมสวนการโร อายมทัลตาธรรมสวนการโร อายมทัลตาธรรมสวนการโร
ธนารักษ์พื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์
หันหน้าทางทิศตะวันตก ไปทางลำเรือ เพื่อรับ องค์พระพุทธมหาธรรมราชาในลำดับต่อไปครับ และลำดับนี้เชิญท่านเจ้าเมือง พร้อมด้วยกรมการ ทั้ง4ฝ่ายหันหน้าไปทางลำเรือครับ เพื่อรับ องค์พระพุทธมหาธรรมราชา จากเทวดาทั้งสองท่านในลำดับนี้ครับ ลำดับนี้ท่านเจ้าเมืองพร้อมด้วยกรมการเมืองทั้ง4ฝ่าย
ถวายพระพรเนื่องในวโรกาส พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ในหลวงรัชกาลที่ 10 ทรงมีพระชนมายุครบ 6 รอบ 72 พรรษา จำนวน 3 ครั้ง หันหน้าไปทางทิศใต้ครับ
ขอเชิญท่านเจ้าเมืองและกรมการเมืองทั้ง4ฝ่ายหันหน้าลงไปทางด้านทิศใต้ อันเป็นที่ประทับ ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ดำถวายพระพรครั้งที่หนึ่ง ได้แก่ ทิศใต้
ทรงพระเจริญ
สาธุ
ดำน้ำถวายพระพรครั้งที่สองได้แก่ทิศใต้
ทรงพระเจริญ
สาธุ
ผลการเสี่ยงทายคำอธิษฐาน ในการดำน้ำ ครั้งที่หนึ่งความว่า
ขออำนาจบารมี แห่งองค์พระพุทธมหาธรรมราชา โปรดได้มาบันดาลดล ส่งผลให้การคมนาคม ตลอดจนสาธารณูปโภคทั่วไป มีความเพียบพร้อมทุกแห่งหน ส่งผลให้มีความสุข สะดวกสบาย แก่หญิงชายชาวเพชรบูรณ์และชาวไทยด้วยเถิด
ผลการเสี่ยงทาย ทิศที่จะกระทำพิธีดำน้ำครั้งที่สอง ได้แก่ ทิศเหนือ ผลการเสี่ยงทาย คำอธิษฐานในการดำน้ำ ครั้งที่สองความว่า
ขออำนาจบารมี แห่งองค์พระพุทธมหาธรรมราชา โปรดได้มาบันดาลดล ส่งผลให้เศรษฐกิจการค้าขายและการอุตสาหกรรม นำความร่ำรวยมั่งคั่งเพิ่มพูน มาสู่ชาวเพชรบูรณ์และชาวไทยด้วยเถิด
ผลการเสี่ยงทาย ทิศที่จะกระทำพิธีดำน้ำ ครั้งที่สาม ได้แก่ ทิศใต้ ผลการเสี่ยงทาย คำอธิษฐานในการดำน้ำครั้งที่3ความว่า
ขออำนาจบารมี แห่งองค์พระพุทธมหาธรรมราชา โปรดได้มาบันดาลดล ส่งผลให้ประชาชนทั่วหน้า ร่วมรักษาความสามัคคี มีความขยันหมั่นเพียรในการเรียนรู้ และทันต่อเหตุการณ์อันเที่ยงตรง ดำรงอยู่ในความเสียสละ และปฏิบัติตามกฎหมายแห่งบ้านเมือง นำความรุ่งเรืองจำรูน มาสู่ชาวเพชรบูรณ์และชาวไทยด้วยเถิด โปรดได้มาบันดาลดล ให้ประชาชนอุดมสมบูรณ์ด้วยทรัพยากรทั้งหลาย ปราศจากอันตรายและภัยธรรมชาติทั้งปวง ลุล่วงสู่ความสงบร่มเย็นเป็นทวีคูณ แก่ชาวเพชรบูรณ์และชาวไทยด้วยเถิด
ผลการเสี่ยงทาย ทิศที่จะกระทำพิธีดำน้ำ ครั้งที่6ได้แก่ ทิศเหนือ ผลการเสี่ยงทาย คำอธิษฐาน ในการดำน้ำครั้งที่6ความว่า
ขออำนาจบารมี แห่งองค์พระพุทธมหาธรรมราชา โปรดได้มาบันดาลดล ให้เกิดผลความรุ่งเรืองแก่พระพุทธศาสนา ชาวประชามีศรัทธาเลื่อมใส ดำรงไว้ซึ่ง วัฒนธรรมประเพณีอันดี จงบังเกิดมีแก่ชาวเพชรบูรณ์และชาวไทยด้วยเถิด
บัดนี้การประกอบพิธีอุ้มพระดำน้ำอันศักดิ์สิทธิ์ประจำ
ท่านผู้ว่าราชการจังหวัด ภริยาของท่าน ผู้ว่าราชการจังหวัดท่านเจ้าเมือง เรือตุงทองวารีครับเรืออัญเชิญองค์พระพุทธมหาธรรมราชา ก็จะเลียบชายฝั่งเพื่อให้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านรักษาท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดเพชรบูรณ์โยนแจกจ่าย เครื่องมงคลขนมและผลไม้ให้พี่น้องประชาชนครับ
องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับทุกแห่งทุกระดับสวท เพชรบูรณ์นะครับที่เป็นแม่ข่ายในการถ่ายทอดเสียงบรรยากาศการประกอบพิธีสถานีวิทยุท้องถิ่นวิทยุชุมชนทุกคลื่นความถี่หน่วยงานราชการรัฐวิสาหกิจสถานศึกษา
ท่านผู้บัญชาการทหารบกที่ 36 นะครับ ท่านก็วันนี้นะครับนั่งมาบนเรือด้วยนะครับผู้บัญชาการ กองพลทหารม้าที่ 1 ท่านผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 36 นะครับเป็นสูงสุดของหน่วยทหารจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับก็ขอแสดงความยินดีกับท่านทั้งสองท่านด้วยครับเจ้าพนักงานจากทางด้านพิธีการศพพระราชทานจากสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดเพชรบูรณ์ครับที่